เราจะอาบน้ำยกฮะดัษครั้งแรกตอนที่เขาเข้ารับอิสลาม ถ้าเป็นมุสลิมตั้งแต่เดิมก็ฝึกอาบมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ อาบน้ำยกฮะดัษเนี่ยจำเป็นจะต้องอาบให้ถูก ถ้าเราอาบไม่ถูกละหมาดก็ใช้ไม่ได้ถูกป่ะ เพราะมีฮะดัษอยู่นะครับ โดยทั่วไปการอาบน้ำยกฮะดัษเนี่ย มันมีเงื่อนไขอยู่เพียงแค่2ข้อเอง ข้อแรกก็คือว่าต้องเนียดเจตนาว่าฉันจะอาบน้ำยกฮะดัษนะครับสองก็คือจะต้องให้น้ำทั่วถึงร่างกาย ถ้าน้ำทั่วถึงร่างกายทุกส่วนเนี่ย แม้ว่าท่าไหนพี่น้องจะขาดจะไม่ครบจะไม่อะไรนะแต่ถ้าน้ำทั่วถึงร่างกายถือว่าใช้ได้ อันนี้ถือว่าเป็นความง่ายของศาสนาที่ว่าเราให้กับพวกเรา แต่ว่ามันก็มีรูปแบบที่ท่านนบีทำไว้อะ ส่วนรูปแบบวิธีการทำเนี่ยนะอุลามะเขาดูจากหลายหะดีษก็มารวมๆกัน มันมีหลายรูปแบบเนาะผมเอาแค่แบบเดียวพอ เริ่มแรกคือเราล้างมือก่อนให้นายิสออกไป ถ้ามันเปื้อนเยอะก็ใส่สบู่ใส่อะไรให้เรียบร้อยก็ได้ เสร็จแล้วก็ล้างอวัยวะทั้งสองล้างให้สะอาดไม่ให้มีนายิสไม่ให้มีอะไรตกค้างอยู่ หลังจากนั้นเราก็มาสู่การอาบน้ำละหมาด ทำเหมือนอาบน้ำละหมาด ล้างมือขวาซ้ายใช่ไหมแบบเนี้ยนะฮะ แบบเนี้ยนะฮะ3 ครั้ง เสร็จแล้วก็บ้วนปากแล้วก็สูดเข้าไปที่จมูกนะแล้วก็ สั่งออกมาที่สำคัญก็คือน้ำอ่ะจะต้องเข้าไปในปากแล้วก็สูดเข้าไปในจมูก การอาบน้ำละหมาดที่ดีก็คือให้สูดน้ำเข้าไปยิ่งลึกยิ่งดี เพราะนบีบอกแล้วว่าบาลิก เจ้าจงสูดให้ลึก ยกเว้นถือศีลอดถ้าถือศีลอดนี่พี่น้องไม่ต้องสูดเยอะสูดนิดๆพอ นะครับ เสร็จแล้วก็ล้างใบหน้า3 ครั้งแล้วก็ล้างมือนะฮะ ตักปลายนิ้วเนี่ยนะครับทุกนิ้วจนถึง เลยข้อศอก ในภาษาอาหรับคำว่าอีลาถึงเนี่ยหมายถึงว่าครอบคลุม ก็คือให้เลยนะครับมือถึงข้อศอก ขวา3ซ้าย3นะครับเสร็จแล้วก็เช็ดศีรษะขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ เช็ดหูเท้าเก็บไว้ล้างที่หลังไม่ต้องล้างตอนนี้แล้วทำไงต่ออาบน้ำธรรมดาเริ่มที่ล้างศีรษะ แล้วค่อยล้างตัวมีแค่2อย่างล้างศีรษะกับตัว ศีรษะคือเราต้อง ให้น้ำเข้าไปถึงหนังศีรษะทั้งหมด ส่วนผู้หญิงที่ผมยาวๆเนี่ยนะฮะก็ไม่จำเป็นจะต้องโดนผมทั้งหมดบางคนมัดเป็นเปียใช่ไหมบางคนมัดเป็นเกลียวก็ไม่จำเป็นต้องถอดทั้งหมด ก็แต่ว่าที่สำคัญคือต้องล้างให้ เปียกให้ถึงเข้าไปในศีรษะทั้งหมดแล้วก็ท้ายทอยเอ่ยอะไรเอ่ยน้ำผ่านให้หมด นะครับ3 ครั้งเนาะ จะมากกว่านั้นก็ได้ไม่เป็นไรนะครับจะน้อยกว่านั้นก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่ก็ล้างให้น้ำทั่ว หลังจากนั้นก็เริ่มการอาบน้ำคือเริ่ม ขวาล้างน้ำราดน้ำลงมา ขวา3 แล้วก็ซ้าย3ครั้งเดียวก็ได้คราวนี้พอเราราดน้ำเสร็จทั้งตัวเนี่ยหลังจากนั้นเราก็อาบน้ำธรรมดา อาบน้ำธรรมดาหมายความว่าพี่น้องก็ใส่สบู่ใส่แชมพูใส่อะไรตอนนั้นเลยเพราะว่าการอาบน้ำยกฮะดัษคือการอาบน้ำในตัว เพราะฉะนั้นเราเอาการใส่สบู่ใส่แชมพูมาใส่ตอนไหนครับมาใส่ตอนเรา อาบน้ำนี่แหละเราใส่สบู่เสร็จ นะเราก็ล้างน้ำล้างอะไรให้ทั่ว จังหวะนั้นก็ดูว่าอวัยวะส่วนไหนที่น้ำมันไม่โดน ส่วนใหญ่มันจะเป็นตรงไหนฮะที่น้ำไม่ค่อยโดนสะดือส่วนใหญ่จะไม่เช็ดในสะดือซึ่งไม่ถูกต้องต้องเช็ดให้เรียบร้อยรักแร้ใช่แล้วก็ใบหูที่มักจะไม่ค่อยถูกน้ำก็คือใต้เท้า บางคนอาบน้ำเสร็จออกมาเท้ายังเปื้อนอยู่เลยยังมีเศษฝุ่นติดหรือว่าเศษกาวเศษสียังติดอยู่ที่เดิมเลยอันนั้นถือว่าการอาบน้ำใช้ไม่ได้ต้องกลับมาอาบใหม่จากนั้นเราก็ย้ายที่แล้วก็ล้างเท้าสรุปง่ายๆคือเนียด ให้น้ำผ่านให้ทั่ว น้ำผ่านนี่คือเราก็ต้องมือสัมผัสเท่าที่ได้ด้วยนะ ไม่ใช่ล้างผ่านผ่านแล้วจบนะมันก็ต้องลูบสัมผัสนะครับ เกก็ว่าร้อยแล้วนะ